อย่าฉลาดแต่ไม่เฉลียว ชีซีเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาที่มีชื่อเสียงในยุคสามก๊ก เขามีความฉลาดและมีความสามารถในการวางแผนและยุทธศาสตร์การรบ แต่สิ่งที่ขาดหายไปคือความเฉลียวในการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดรอบคอบ เรื่องราวของชีซีเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ขอองค์การมีความฉลาดแต่ขาดความเฉลียว จนต้องตกเป็นเหยื่อของกลอุบายและสูญเสียสิ่งที่สำคัญในชีวิตไป ชีซีเป็นลูกศิษย์ของสุมาเต็กโชร่วมกับขงเบ้งและบังทอง เคยเป็นที่ปรึกษาให้กับเล่าปี่ชีซีมีบทบาทสำคัญในการช่วยเล่าปี่วางแผนและบริหารการรบในช่วงแรก เขามีความเฉลียวฉลาดในการวางกลยุทธ์และการดำเนินการทัพ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถรักษาตำแหน่งและชีวิตที่สงบสุขได้คือการขาดความเฉลียวในการพิจารณาสถานการณ์จากบริบทรอบด้าน เมื่อโจโฉมองเห็นถึงความสามารถและความสำคัญของชีซีในฐานะที่ปรึกษาของเล่าปี่รู้ว่าเล่าปี่ตอนนี้ต่างกับเล่าปี่ที่คอยหนีหัวซุกหัวซุนสมัยก่อน จึงวางแผนที่จะดึงตัวชีซีมาอยู่ด้วยเพื่อเป็นการบั่นทอนมันสมองของศัตรู โจโฉจึงใช้กลอุบายในการลักพาตัวมารดาของชีซีไปอยู่ที่เมืองหลวง และคอยโน้มน้าวให้แม่ชีซีชักจูงชีซีมาเข้าด้วยกันกับตน แต่แม่ของชีซีนั้นชื่นชมเล่าปี่ที่เป็นเชื้อพระวงศ์ของฮ่องเต้มาโดยตลอดเมื่อโน้มน้าวอย่างไรก็ไม่เป็นผล โจโฉจึงได้ปลอมลายมือแม่ของชีซีส่งจดหมายไปแจ้งกลับชีซี ว่าถ้าชีซีไม่ยอมมาทำงานด้วยกันกับโจโฉ แม่ของเขาจะต้องถูกโจโฉประหารอย่างแน่นอน ชีซีที่เป็นคนมีความรักและความกตัญญูต่อมารดามาตลอด เมื่อไม่ทราบมาก่อนนะว่าเป็นจดหมายปลอม จึงตัดสินใจเดินออกจากเล่าปี่และไปทำงานให้กับโจโฉเพื่อรักษาชีวิตของมารดาเอาไว้ เมื่อชีซีต้องจากไปเล่าปี่จึงสูญเสียที่ปรึกษาคนสำคัญในช่วงเวลาที่กำลังต้องการความช่วยเหลือในการวางแผนและการบริหารการรบเป็นอย่างมาก แต่เมื่อชีซีได้เดินทางกลับไปพบแม่ของตนเองแล้ว เรื่องราวกลับตาลปัตรเพราะเมื่อชีซีได้เล่าทุกอย่างให้แม่ฟังแล้ว สิ่งที่ตอบกลับมาจากแม่คือความโกรธและเสียใจ เสียใจที่ลูกชายตนเองร่ำเรียนมาขนาดนี้แต่กลับถูกทรราชอย่างโจโฉหลอกเข้า ด้วยความเสียใจเป็นอย่างมากแม่ของชีซีจึงได้จบชีวิตตัวเองลงด้วยการแขวนคอ สุดท้ายชีซีจึงเสียทั้งแม่และเสียทั้งหน้าที่การใช้งาน ครั้นจะกลับไปเข้าด้วยกับเล่าปี่ก็กลัวคำครหาจากสังคมจึงต้องจำใจทำงานให้กับโจโฉแต่ตัวชีซีก็ไม่ได้มีความสุขและความพึงพอใจในการทำงานเลยแม้แต่น้อยเพราะรู้ว่าตนเองถูกบีบบังคับและต้องทำในสิ่งที่ไม่เต็มใจ ชั่วชีวิตที่อยู่ด้วยกับโจโฉจึงไม่เคยเสนอแผนการรบให้กับโจโฉเลย ความฉลาดในการวางแผนและการดำเนินการทัพของชีซีเป็นที่ยอมรับ แต่การขาดความเฉลียวในการพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบคอบทำให้เขาตกเป็นเหยื่อของกลอุบายจากโจโฉในการทำงานก็เช่นกันการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดและรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ชีซีเป็นตัวอย่างของที่ปรึกษาที่มีความฉลาดแต่ขาดความเฉลียวในการพิจารณาสถานการณ์รอบด้านทำให้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลอุบายและสูญเสียสิ่งที่สำคัญในชีวิต ไปความฉลาดในการวางแผนและการดำเนินการเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ความเฉลียวในการพิจารณาสถานการณ์อย่างรอบคอบก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน มิเช่นนั้นอาจนำไปสู่ความผิดพลาดและการสูญเสียได้เฉกเช่น ชีซี